ถ้าต้องการสั่งสอนแฟนนะครับ การไม่อ่านหรืออ่านไม่ตอบอะไรดีกว่ากันคะ ไม่มีอะไรดีทั้งคู่ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับเขาจะไปมีคนอื่น อันนี้เข้าข่ายกรณีที่อยากแก้แค้นเขานิดหน่อยครับนะอยากเอาคืนครับ แค่อยากเอาคืนครับหนูต้องการแก้แค้นอยากสั่งสอนเขากรณีที่เขาทักมาหนูไม่อ่านกับอ่านแล้วไม่ตอบ มันคือการส่งสัญญาณให้อีกฝั่งรู้สึกว่า ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเขาครับ คุณกำลังอยากเป็น winner สอนสอนหยกหยกเดี๋ยวครูตีเลยนะ คุณกำลังอยากเป็น winner ครับ winner นำไปสู่การ fail ครูพูด ครูพูดหยกหยกว่าทุกความสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอยากเอาชนะมันจะนำไปสู่การพังทลาย กรณีที่คุณอยากสั่งอยากสั่งสอนต่างๆครับมันมาจากการที่คุณอยากเป็น winner อยากเป็น winner มันนำไปสู่การ fail และความรักของคุณก็พังความรักพังก็ ลำบากครูคมนะ <laughs> แค่แม่นะใช้สติในการเรียนโอเคไหมใช้สตินะครับ โอเคไหมครับ